นะครับ เราก็ทำไปครับเรื่องนายกเบี้ยวไม่เงียบหรอครับ ไม่ไม่ไม่เงียบครับคุณอะไรนะ คืออย่างนี้ครับผมเองก็เห็นใจทุกฝ่ายนะครับ ไอ้ฝ่าย นายกเบี้ยวกับไอ้ เดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ ไอ้ฟีดไอ้บีทอะไรเนี่ยนะครับนายกเบี้ยวก็แล้วกันผมจะจำชื่อพ่อเขานะครับ เขาก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือเยียวยา นะครับ พยายามที่จะเอาเงินไปให้ที่โรงพยาบาล นะครับไปให้ที่โรงพยาบาลแต่มัน มันไม่มีโอกาสที่จะได้พบลุงกับป้าถามว่าเห็นใจลุงกับป้าเขาก็กลัว เพราะตอนก่อนเกิดเหตุใหม่ๆแล้วก็ ไอ้เด็กนั้นไอ้บีทนี่มันไปพูด อารมณ์รุนแรงไปอะไรไปนะครับเขาก็กลัวเขา พูดภาษาเราก็คือเขาเป็นตาสีตาสา เขาไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายอะไร พอคุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยเหลือ เขาก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คุณกันจอมพลัง นะครับ ไอ้ฝ่ายนายกเบี้ยวก็พยายามที่จะช่วยเหลือเยียวยา แต่ว่า ก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินไปฝากได้นะครับ ผมก็แนะนำผ่านการไลฟ์ไปอย่างเงี้ยนะครับว่า ถ้าไปที่โรงพยาบาลแล้วเข้าพบคุณลุงคุณป้าไม่ได้ ก็ไปพบร้อยเวรหรือผู้กำกับเลย แล้วก็ไปฝากเงินเลย ไปฝากเงินไว้ที่ผู้กำกับเลยนะครับ ว่าจะซื้อรถให้ นะครับซื้อรถให้ในสภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับรถมือสองสภาพที่ดีกว่าเดิม หรือถ้าใจถึงหน่อยก็ซื้อรถให้ลุงกับป้าเขาออกใหม่ไปเลยนะครับ แต่ว่าแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลก็บอกไปเลยว่าผมจ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะทำไมผมบอกให้ไปพบร้อยเวรกับผู้กำกับเพราะผู้กำกับเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นตัวกลางนัดเจรจาได้ นัดเจรจากับคุณลุงคุณป้าหรือตัวแทนคุณลุงคุณป้าได้ มันจะได้คุยจบมันต้องจบที่พนักงานสอบสวนครับนะครับต้องจบที่พนักงานสอบสวนครับ นะครับเท่าไหร่ผมคิดว่าฝ่ายนายกเบี้ยวมันก็เต็มใจให้แต่ผู้กำกับ ก็ไม่กล้ารับ ผู้กำกับไม่กล้ารับครับเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าตำรวจไปรับเงินเขาได้ยังไงอะไรยังไงมันต้องส่งจากนายกเบี้ยวเนี่ยไปที่ลุงกับป้าเลย นะครับลุงกับป้าเลยนะครับ เขาจะไปวางศาลผมบอกอย่าไปวางศาลนะถ้าไปวางศาลเนี่ยความรู้สึกของชาวบ้านทั่วไปพอพูดเรื่องศาลเข้าเนี่ยเขาจะหาว่าหัวหมอคิดสู้คดี ไอ้ฝ่ายนายกเบี้ยวมันไม่คิดสู้คดีอะไรครับ ระหว่างกึกกึกกักกักยังเคลียร์กันไม่ได้อย่างนี้นะครับ มันก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับ คืออันนี้คือผมก็ต้องขอชื่นชมนะ ทำดีก็ต้องชื่นชมนะครับ คือท่าน อะไรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่โดยส่วนตัวเขาทำมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่แล้วนะครับ ก็ติดต่อกับคุณกันจอมพลังอยู่แล้วนะครับ เขาก็บอกเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาเนี้ยจริงๆเขาก็ช่วยเคลียร์ให้นะครับช่วยว่าให้มันจบให้ โดยจะซื้อรถให้นะครับจะซื้อรถให้ใหม่ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับทำดีก็ต้องชื่นชมกัน และเขาไม่ได้ส่งใครลงรับสมัคร ไอ้นายกท่านนายก ที่ ธัญญะแข่งกับนายกนายกเบี้ยวเลยนะ นะครับไม่มี ส่วนค่ารักษาพยาบาลนั้น มูลนิธิ อะไร มูลนิธิ ของท่านคำรณวิทย์นะฮะมงทูปกระจ่างมูลนิธิทูปกระจ่าง ก็ช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้แต่ก่อนที่มูลนิธิจะมาออกเนี่ย คุณกันจอมพลังก็เอาเงินของมูลนิธิกันจอมพลังกับเงินส่วนตัวคุณกันจอมพลังช่วยกันออก แต่ผมว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไม่ว่าใครจะออกนะครับ ที่มี หวังดี มาช่วยลุงกับป้าเนี่ยนะครับคือ ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ผมมั่นใจนะว่านายกเบี้ยวให้คืนทั้งหมดแหละครับ เขาไม่มีโอกาสได้คุยกับลุงกับป้ายังไม่มีโอกาสได้คุยกับลุงกับป้าไอ้บีทยังไม่มีโอกาสได้คุยกับลุงกับป้าเพราะลุงกับป้ายังเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลไงนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ให้คืนหมดครับ เพราะข่าวที่ออกมาว่านายกเบี้ยวจะไปวางเงินตั้งล้านสองล้านที่ผู้กำกับนะครับ แต่ผู้กำกับเนี่ย ผู้กำกับเนี่ยยังไม่กล้ารับเป็นตัวกลางนะครับไอ้พีทใช่ไหมฮะอ๋ออ่ะผมก็ประทานโทษ ไปเรียกพีทมั่งบีทมั่งนะฮะ ไม่ได้แกล้งเรียกหรอกครับมันจำผิดสมองมันก็ไม่ค่อยดีนะครับพอแก่ๆแล้วอะไรแล้วนะครับ วันนี้จะขับรถมานี่นะ ยังหลงเลยนะครับยังหลงเลยนะครับ ทั้งทั้งที่ จี พี เอส ก็มีแล้วอะไรแล้วแต่ปรากฏว่ามันดันไปเลี้ยวผิดนะครับ มันบอกว่าเลี้ยวซ้ายปรากฏมันยังไม่ถึงผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับเลยผิดทางไปผิดทางมาประจำนะครับ ใช้ จี พี เอส ยังผิดเลยนะฮะ ผมคิดว่าจบครับแม้แต่ซื้อรถเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณ การแสดงความมีน้ำใจของมูลนิธิของ มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่ากับมูลนิธิของ อ่ามูลนิธิธูปกระจ่างและก็มูลนิธิกันจอมพลังนะครับลุงป้าแกคงสบายใจ ยังไงมีรถ มีรถมีคนซื้อให้ได้ได้ใช้รถแน่สองค่ารักษาพยาบาลมีแน่นะครับ อันนี้ต้นเรื่องก็ต้องขอบคุณคุณกันจอมพลังนะครับที่ออกมา ยืน อยู่ข้างลุงกับป้านะครับ ก็ไม่เงียบละครับไม่เงียบละครับมานะฮะไม่เงียบละครับผมเชื่อว่าไม่เงียบนะครับ นะครับ <coughs> เดี๋ยวนะฮะ <coughs> ครับเดี๋ยวแป๊บนะฮะ ก็ครั้งแรกมันก็จะอย่างนั้นครับที่ว่าคุมอารมณ์ไม่ได้เป็นก็เรื่อง เป็นไปตามวัยนะครับเป็นไปตามวัยหนึ่งก็เป็นไปตามวัยสองก็มันขับรถแล้วก็มันก็ไม่ได้ปาดหน้ากันครับ อ่าอย่างลุงกับป้าไปขับรถที่ว่าก่อนที่ไอ้บีทจะไปเฉี่ยวแท่ง barrier หรือเกือบจะเฉี่ยวแท่ง barrier เนี่ย ไม่ใช่ลุงกับป้าเขาปาดหน้าครับเขาขับรถไม่รู้เรื่องครับ มันเป็นเส้นประไง คำว่าเส้นประนี่ไม่ใช่เส้นทึบเส้นทึบเขาห้ามแซงนะใส่เส้นประนี่มันแซงได้นะครับ ลุงกับป้าเขาไม่ได้ดูแล้วครับก็ขับตรงมาเรื่อยเลยนะครับมันก็เลยเกิด อุบัติเหตุขึ้นไอ้ทางนี้ก็โมโหและควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แม้แต่อย่าว่าลุงกับป้าผมเองนะ เดี๋ยวนี้ขับรถเนี่ยไอ้รถบ้านผมเนี่ย ผมเกือบโดนชนทางซ้ายเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเลยเวลาผมมาเลนกลางแล้วผมจะแวะปั๊มน้ำมันผมจะออกเลนซ้ายเนี่ย ไอ้กระจกพิเรนเนี่ยมันทำยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันทำสองตอนครับ กระจกรถผมเนี่ย มันไม่เหมือนรถเก๋งครับที่เป็นตอนเดียวแล้วเราปรับแล้วจะเห็นรถมาข้างหลังได้ เอ๊ะผมว่าไม่รู้ว่าวิศวกรมันฉลาดหรือมัน ไม่ฉลาดก็ไม่รู้นะ มันทำกระจกมาสองตอนครับไอ้ตอนล่างแม่ให้ส่องไปที่พื้นเลย ผมพยายามปรับให้สูงก็ไม่ได้ส่วนไอ้ตอนบนเนี่ยผมมันปรับได้ปรับซ้ายปรับขวาได้อะไรได้ มันก็ทำให้ ให้งงสายตานะ นะครับ ถ้าผมรู้นะผมสั่งรถไง ว่าโตโยต้าผมรู้เป็นกระจกแบบนี้ผมไม่เอาหรอกครับผมไม่ใช้ ยี่ห้ออื่นอีซูซุอะไรดีกว่านะครับ มา มันพิเรนอ่ะผมว่ามันพิเรนนะครับมันไม่ดีนะฮะมันไม่ดี กระจกมันหลอกตาครับมาเนี่ยไม่รู้จะแก้ไขยังไง นะครับ แล้วเป็นรถปิกอัพมันต่อเป็นรถตู้ยื่นมานี่แหมมันยื่นมาเหมือนกับ เหมือนกับกระจกรถสิบล้อเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำมาจากโรงงานหรือว่าไอ้เต้คลาสสิกคาคาราวานเขาทำ ทำมาให้นะฮะไม่ไม่รู้ว่าเป็นของโตโยต้าเดิมๆหรือว่านั่นนะฮะเพราะว่าผมไม่สั่งรถแล้วก็ไปจ่ายเงินแล้วก็รถออกมานะฮะ บิ๊กหนุ่ยใช่ไหมฮะเจ้าหนุ่ย อ่าที่เป็นรปภ.ท่านนายก ใช่ไหมครับ รู้จักครับรู้จักสนิทดีครับหนุ่ยนะครับคือ อ่าหนุ่ยนี่เดิมเลยเมื่อปี สี่อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ปีสี่ สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดประมาณนั้นนะครับ สมัยนั้นเนี่ยผมไปเป็นรปภ.ส่วนตัวนะครับ ท่านพลเอกสรรสรุตานนท์นะครับแล้วก็ ก็จะมีเจ้าโจ๊กเนี่ยพลตำรวจโทอรรถกิจธารีฉัตรเนี่ยมาเป็นนายเวรนะครับ โจ๊กเขาก็คัดเลือกทีมมานะครับทีมมามาตามท่านพลเอกสรรนะครับก็มี หนุ่ยเนี่ยนะครับคนหนึ่งนะครับน่าจะยศร้อยตรีร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทอะไรนี่นะครับก็จะมีเจ้าหนุ่ยนี่แล้วก็ สำราญนวลมานะครับมามนูเมฆหมอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนหลังเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์พวกพ่อค้ายาเสพติดนี่จะ ลงขันตั้งค่าหัวท่านนายกนะครับ ตั้งค่าหัวท่านนายกนะครับ ท่านนายกทักษิณนะครับท่านพลเอกสรรก็เลยส่งท่าน โจ๊กอรรถกิจธารีฉัตรเนี่ย ไปดูแลความปลอดภัยให้ท่านนายกทักษิณนะครับ โจ๊กเขาก็เลยเอาหนุ่ยเนี่ยไปด้วยนะครับ ที่จริงเขาน่าจะได้เป็นนายพลไปนะ แต่ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไงก็เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถครับแล้วก็ตามนายนี่มันเหนื่อยไม่ได้หลับได้นอนแล้วครับมาเนี่ยนะครับ ถ้าตามรุ่นแล้วไอ้หนุ่ยมันรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันน่าจะได้เป็น เร็วๆก็น่าจะได้พลตำรวจตรีแล้วนะมาเนี่ย ท่านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองนี่มันรุ่นสี่สิบหกครับ หนุ่ยนี่จะรุ่นสี่สิบแปด สี่สิบเก้านะฮะในร้อยตำรวจนะครับก็น่าจะได้พลตำรวจตรี มันอยู่ที่บุญวาสนาคนด้วยนะครับแต่ว่าเขาได้มีโอกาสใกล้ชิด ท่านนายกรัฐมนตรีหลายท่านเลยก็ท่านพลพันตำรวจโททักษิณนะท่านนายกทักษิณ นายกสมชาย นายก ปู นายกปู